วิญญาณบนทางรถไฟ ทางรถไฟที่มีผีนี้เป็นทางรถไฟสายมรณะ มันตัดผ่านถนนไทรบุรี ใกล้ๆกับสนามบินสงขลา รางเหล็กวางพาดบนถนนใหญ่ ซึ่งมีรถสัญจรไปมามากที่สุด รถที่ผ่านมามากคือรถยนต์ ซึ่งเป็นรถยนต์โดยสาร ระหว่างสงขลาหาดใหญ่ เป็นการสะเพร่าของการรถไฟในสมัยนั้น ชาวบ้านสวดกันยับ ไม้ปิดกั้นรถ ไม่ให้วิ่งผ่านถนน เวลารถไฟมาก็ไม่มี สัญญาณอันตรายก็ไม่มี รถไฟสมัยนั้นก็แสนจะโปเก กว่าจะหยุดได้สักครั้ง ก็แสนยากเย็น ทางรถไฟสายนี้ กลืนชีวิตมนุษย์ไปมากพอดู กินเวลาไปนานหลายปี ถึงได้ยกเลิก ไม่ให้รถวิ่งผ่าน ชาวบ้านเคยนิมนต์พระมาสวดทำบุญ แต่ผีก็ยังแรง คนก็ยังตายหมู่อยู่เรื่อยๆ บ้านผมเป็นบ้านไม้สองชั้นทาสีเขียว บริเวณบ้านแคบมาก ปลูกอยู่ห่างทางรถไฟไม่มากนัก ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ แต่ขายให้คนอื่นไปเสียแล้ว เวลารถไฟผ่าน ประสาทผมมักจะคอยรับเสียงโครม เสียงหวีดร้องด้วยความตื่นตระหนก ของคนที่ประสบเหตุรถไฟชนรถยนต์ เสียงร้องระงมด้วยความเจ็บปวดของผู้โดยสารเคราะห์ร้าย ส่วนมากไม่เหลือชีวิตรอดออกไปได้เลย บางครั้งเมื่อชนกัน ผมแอบมองทางหน้าต่าง ใจหนึ่งก็กลัว ใจหนึ่งก็อยากจะดู ผมเห็นภาพชิ้นส่วนมนุษย์ ระเนระนาดอยู่บนพื้น น่าสยดสยอง มันเป็นทางผีสิง ใครๆก็พูดเช่นนั้น ลุงแม้นคนถีบสามล้อ ปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่ใกล้ทางรถไฟ แกเล่าให้ผมฟังว่า บางครั้งรถชนกัน ไส้ขดใหญ่ของใครไม่รู้ มาตกบนกระต๊อบแก แกต้องเขี่ยลง แล้วก็ขุดหลุมฝังให้กันอุจาด แกอยู่คนเดียว ไม่กลัวผี อาศัยน้ำขาว ยี่สิบแปด ดีกรีเป็นเพื่อน กินพอครึ้มๆ ผีเผลอไม่กลัวทั้งนั้น ยี่สิบแปด ดีกรีในสมัยนั้น ขวดละหกบาท ลุงแม้นแกกินเหล้าก็ไม่เมา เพราะแกกินไม่มากนัก แกบอกว่าแกเจอผีบนรถไฟบ่อย โดยเฉพาะคืนสิบห้าค่ำ มักเห็นคนมานั่งร้องไห้บนทางรถไฟ บางคนไม่มีหัว มีแต่คอโดเด พอจ้องมองเข้ามากๆ ก็หายตัวไปเฉยๆ ลุงแม้นเล่าว่า ผีพวกนี้มีตัวตายตัวแทน ถ้ามันโดนรถทับตายที่นี่ มันก็ต้องรอ จนกว่าจะมีคนมาซ้อนตายบนที่มัน มันถึงจะไปเกิดได้ มันก็เลยจ้องจะทำร้ายใครก็ตาม ที่ผ่านมาทางนี้ คนเคราะห์ร้ายชะตาขาด ผ่านมาทางสายนี้ก็ต้องโดนแน่ๆ ผมได้ฟังแล้วก็ขนลุก กลัวจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เจอพวกมัน เหตุการณ์ตายหมู่เกิดขึ้นจนคนแถวนั้นชักจะชินชา ไม่ค่อยกลัวกันสักเท่าไหร่ ผมคนหนึ่งละชักกล้าขึ้น กล้าพอที่จะชวนเพื่อน ไปจับจิ้งหรีดแถวทางรถไฟ ในเวลากลางคืน ใกล้ๆวัด ทางมรณะนี้ผ่านหน้าวัดท่านหวังด้วย ชื่อวัดอะไรผมก็ลืมไปแล้ว เวลาคนตาย มักจะเอาไปเก็บไว้รอญาติที่วัดนี้ และจิ้งหรีดแถวนี้ก็ชุกชุมมาก คืนหนึ่ง ประมาณสองทุ่ม เดือนมืดสนิท เสียงจิ้งหรีดร้องระงม เร้าใจผมมาก จึงหยิบไฟฉาย ฉวยกระป๋องนมเจาะฝา ไว้ พร้อมแอบย่องออกจากบ้าน แวะชวนเพื่อนใกล้บ้านอีกสองคนไปด้วย ไปจับจิ้งหรีดกันหน้าวัด จับกันไปสักครู่ใหญ่ เพลินมาก จิ้งหรีดทองดำหลายตัวในกระป๋อง ผมรู้สึกเหนื่อยขึ้นมานิดๆ จึงถือโอกาสนั่งลง บนทางรถไฟ มองไปสองข้างทาง ช่างมืดสนิทและเงียบสงบอะไรอย่างนั้น มันเยือกเย็นจนผมนึกกลัวขึ้นมา ลุกขึ้นขยับปากจะเรียกเพื่อนให้กลับบ้าน แต่เพื่อนยังคงขุดคุ้ยดินเพลินกันอยู่ ผมยังไม่ทันที่จะเรียก ก็เห็นอะไรอย่างหนึ่ง มันเป็นดวงไฟสีส้ม เจิดจ้า ดวงโตกว่าพระจันทร์ซะอีก ผมเผลอมองยืนตะลึงงัน อยู่บนทางรถไฟ ดวงไฟ ค่อยๆเคลื่อนใกล้ผมเข้ามาทุกที ผมมาได้สติ เมื่อเพื่อนผลักโครม ลงไปนอนแอ้งแม้งอยู่ข้างทาง ได้ยินเสียงล้อรถไฟ บดขยี้บนรางเหล็ก ดังสนั่นหวั่นไหว หูผมอื้อ เสียงรถไฟเปิดหวูดดังลั่น และรถไฟก็แล่นช้าๆผ่านหน้าผมไป เพื่อนที่ไปด้วยบอกผมว่า ผมยืนแหงนมองไฟหน้ารถเฉยๆ ไม่ยอมลงจากราง เพื่อนต้องวิ่งมากระชาก ดีที่รถไฟแล่นช้ามาก ไม่เช่นนั้นผมคงตายแน่ๆ ผมบอกเพื่อนว่าผมคงโดนผีเล่นงานเข้า มันสะกดจิต เสียงรถไฟผมไม่ได้ยินเลย แต่เดชะบุญ ผมยังไม่ถึงที่ จึงแคล้วคลาดมาได้ คนที่โดนรถไฟชนแถวนี้คงเป็นอย่างผม คือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แม้แต่หวูดรถไฟ เจอผีคราวนี้ผมกลัวมาก ไม่กล้าออกจากบ้านในเวลาค่ำคืนอีก พอเดือนเมษายน โรงเรียนปิดเทอม เพื่อนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งลงมาจากกรุงเทพ เขาชื่อเชิด พี่เชิดกับผมไปเที่ยวด้วยกันเสมอ ลงมาครั้งนี้ พี่เชิดก็มีเพื่อนมาด้วยสองคน พี่เชิดอายุราวๆยี่สิบสองปี มีเมียแล้ว แกทิ้งเมียไว้กับแม่ แล้วไปเรียนหนังสือต่อ พี่แดงเมียแกเป็นครูสอนเด็ก อยู่โรงเรียนเทศบาลใกล้บ้านนั่นเอง พี่เชิดพาเพื่อนมาหาผม ยืมจักรยานไปเที่ยวชายทะเล ผมก็ไปด้วย ผลัดกันถีบ ผลัดกันซ้อนไปกับพี่เชิด เพื่อนสองคนก็ขี่กันคนละคัน เรานั่งชมวิวกันเพลินใกล้ค่ำ จึงชวนกันกลับ บ้านพี่เชิดอยู่เลยทางรถไฟไปไม่มาก เมื่อถีบรถผ่านทางรถไฟมาได้สักนิด เพื่อนพี่เชิดก็ถีบรถสะดุดก้อนหินก้อนใหญ่ รถล้มดังโครม นอนแผ่ ลุกไม่ขึ้น เพื่อนก็ตะโกนเรียก เร็วๆสิวะไอ้บ้า จะค่ำอยู่แล้วเสือกมานอนเล่นอยู่แถวนี้ ผีชุมนะมึง พี่เชิดนึกว่าเพื่อนสำออยก็เลยถีบรถเลยไป หันมาดูไม่เห็นเพื่อนลุกขึ้น จึงกลับหัวรถมาที่เพื่อน แล้วพร้อมด่า ไอ้ห่าใจเสาะชิบหาย ล้มแค่นี้ลุกไม่ขึ้น เพื่อนนอนกรอกตา ลุกไม่ขึ้นจริงๆ ต้องหามขึ้นรถไปส่งบ้าน เพื่อนพี่เชิดคนนี้ตัวเล็กนิดเดียว แต่ทำไมรู้สึกหนักชะมัดเลย เราสามคน สามล้ออีกหนึ่ง รวมเป็นสี่ หามเพื่อนขึ้นลงได้อย่างทุลักทุเล หนักชิบหาย พี่เชิดบ่นอุบ เมื่อไปถึงบ้าน เพื่อนก็ได้แต่นอนนิ่ง ไม่พูดไม่จา ไม่ยอมเคลื่อนไหว ทำได้อย่างเดียวก็คือ กรอกลูกตาไปมา ผมเกลียดเพื่อนลูกตาพี่เชิดจริงๆ เพราะมองผมแปลกมาก ทำท่าอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ ตามักจะจับจ้องอยู่ที่ผมเขม็ง พี่เชิดไม่ได้ไปตามหมอ เพราะเห็นว่าเพื่อนไม่ได้เป็นอะไรมาก บาดแผลก็ไม่มี เมื่อพี่เชิดออกจากห้อง ผมรีบตามออกไปด้วย ก่อนจะก้าวพ้นประตู ผมหันไปมองคนเจ็บอีกครั้งหนึ่ง แกแลบลิ้นหลอกผม ผมบอกพี่เชิด พี่เชิดก็ว่าผมบ้า เช้าวันรุ่งขึ้น พี่เชิดไปหาผมที่บ้าน ชวนไปซื้อของ ปล่อยให้เมียอีกคน เฝ้าบ้านดูคนเจ็บ เมื่อซื้อเสร็จ เราก็กลับบ้านกัน พี่เชิดซื้อไก่ไปหนึ่งตัว จะทำข้าวต้มไก่ให้คนป่วยกิน คนดีก็จะได้กินด้วย เมื่อต้มข้าวเสร็จ พี่เชิดก็บอกเมียให้เอาข้าวไปให้เพื่อน แดง ช่วยเอาข้าวต้มไปให้คนเจ็บสักถ้วยสิ มันคงไม่อยากออกจากห้อง ใจเสาะชิบหายเลยเพื่อนเรา เมียพี่เชิด ก็เอาข้าวต้มเข้าไปให้คนป่วย เราทุกคนได้ยินเสียงพี่แดง หวีดร้องลั่นบ้าน เสียงถ้วยข้าวต้มหล่น ผมกับพี่เชิดและเพื่อนอีกคนก็รีบวิ่งไปดู เจอพี่แดงยืนตัวสั่น หน้าซีดเผือด ข้าวต้มไหลนองอยู่บนพื้น แกชี้ให้ดูบนเตียง คุณพระช่วย เพื่อนพี่เชิด นอนแสยะยิ้ม ลิ้นจุกปาก ตาพองโต ผีชัดๆ กูไม่เห็นข้าวต้ม กูจะกินไก่ ไก่สดๆ มึงไปเอามาให้กูกิน คนป่วยพูดเสียงแหบๆ พวกเราถอยออกจากห้องพักไปปักหลักอยู่ข้างล่าง ผีเข้าไอ้วอนแน่ เพื่อนพี่เชิดที่เจ็บแกชื่อถาวร ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไปตามท่านหวังที่วัดมาปราบ ขี้คร้านผีจะวิ่งตับแตก พี่เชิดพูดจบ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆ เยาะเย้ยมาจากข้างบน พี่เชิดโมโห รีบพากันไปหาท่านหวังที่วัดใกล้ทางรถไฟทันที เมื่อท่านหวัง พระผู้มีชื่อเสียงในการรักษาคนบ้า และก็ผีเข้า เมื่อแกมาถึง ขึ้นไปบนบ้าน ยังไม่ทันเข้าห้องคนป่วย ท่านหวังชี้ไปทางหน้าต่าง ผีมันออกไปแล้ว เป็นผู้ชาย วิ่งไปโน่น ท่านหวังบอกว่ามันวิ่งไปบนกำแพงบ้านที่ปักเศษแก้วไว้เต็ม ท่านบอกให้เราเข้าไปดูคนป่วยในห้อง ท่านบอกว่าเขาตายเสียแล้ว อนิจจา ถาวรเพื่อนรัก เพื่อนพี่เชิด นอนตาย ตัวแข็งทื่ออยู่บนที่นอน ขณะที่รถล้มบนถนนใกล้ทางรถไฟ ถาวรกำลังเคราะห์ร้ายมาก ผีที่ตายอยู่ที่นั่น มันขึ้นทับอกจนตาย แล้วมันก็เข้าสิงอยู่ในร่างแทน ตายมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมใจหาย นึกถึงสายตาเพื่อนพี่เชิดที่มองผมเมื่อคืนนี้ มองอาฆาต เหมือนกับจะพาผมไปอยู่ด้วย พี่เชิดเอาศพเพื่อนไปไว้วัด โทรเลขบอกทางบ้านเขา ให้มาจัดการศพ พวกเราซึมกระทือ ไม่กล้าอยู่บนบ้านพี่เชิดคนเดียว ต้องอยู่รวมกลุ่ม และเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้